บ้าง พี่แอลสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เป็นเป็นไงบ้างตอนช่วงครบยกนี้มั่นใจไหมว่าน่าจะชนะ
มั่นใจอยู่นะ มั่นใจว่าชนะนะรอบเนี้ย เพราะว่า คือผมถือว่าผมผมทำการบ้านดีเหมือนกัน รอบเนี้ย ก็น่าจะเป็น เดี๋ยวต้องถามพี่เลี้ยงอีกทีว่าผมไปพลาดดอกไหน
แต่โดยรวมก็มั่นใจว่าไม่ไม่ไม่น่าแพ้
ใช่คือเรามั่นใจตัวเองอยู่ แต่ก็เคารพคำตัดสินของกรรมการด้วย อันนี้อันนี้เป็นส่วนตัวผมว่าผม ผมเขาทำมวยมาแก้ทาง
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมมาทำดีแล้ว ประมาณนี้
ไฟไฟนี้กับไฟที่แล้วความยากง่ายมันแตกต่างตรงไหนพี่
ผมว่าไฟต์นี้ผมต่อยดีกว่าเขาที่แล้วนะ
อืม
อันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเทปตัวเอง
ใช่ครับแต่ว่าการออกอาวุธการการอะไรดูดูดีกว่าไฟที่แล้ว
ครับ ก็ธรรมดาครับกีฬามีแพ้มีชนะ ผมถือว่า ก็เป็นเกียรติกับผมอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเยือนสนามราชดำเนิน ได้มาเหยียบบนเวทีนี้ถือว่าเป็นบุญของผม ถือว่าเป็นเกียรติแล้ว
อันนี้เป็นไฟที่สองใช่ไหมที่พี่ได้
ใช่ครับ
แล้วจะมีอีกอีกไฟหนึ่งครับที่
ก็เดี๋ยว ตอนแรกก็บอกไม่มีไม่มีนะ แล้วก็ ทนแรงต้านทานไม่ไหว ก็มีจนได้ เอาเป็นว่าครั้งหน้ามีแล้วกัน ผมไม่ขอเลี่ยงแล้ว ผมขอแก้ดีกว่า
อืม
ผมขอไปทำร่างกายใหม่
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขพี่
ผมน่า ผมว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ผมมากกว่า เพราะว่าประสบการณ์ผมอาจจะยังไม่มากพอ เพราะฉะนั้นผมขอระยะเวลานิดนึงแล้วกัน ผมเอามันแน่
คือยังไงต้องต้องแก้มือเอาให้ได้
คือว่าผมเอามันจนได้อะ
ไฟไหนก็ต้องไฟหนึ่ง
เออ มันกับผมเนี่ยผูกขาดไปเลย จริง ผมต้องเอามาให้ได้
แล้วอาวุธไหนของพี่เสือที่คิดว่าสร้างความหนักใจให้พี่บ้างตรงนี้
อาวุธไหนเหรอ
ครับ
ผมว่าผมไปเรื่องเข้าในผมตีไม่จ๋ามากกว่า
อืม
ผมว่าผมทำทำเกมไม่อยู่เพราะว่าไอเสือหนักกว่าผมห้าโล แล้วก็สูงกว่าผม เอ่อไอเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาการต่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมไม่เอามันมาเป็นอุปสรรคสำหรับผม อุปสรรคคือเราต้องฟิตซ้อมมากกว่านี้ ถึงจะชนะเขาได้
แต่ว่าร่างกายไฟนี้ดูดีกว่าไฟที่แล้วเยอะเลย
ผมว่าคราวนี้ผมซ้อมสิบกว่าวันเองนะ
ใช่ครับ
ใช่คราวแล้วผมซ้อมสามเดือน ประมาณนี้ถ้าเป็นปกติผมไม่เหนื่อยนะนี่ยังเหนื่อยอยู่เลย
ร่างกาย ใช่ครับแต่ว่าตามสายตาผมผมมองว่าไฟนี้ดีกว่าไฟที่แล้วนะ
ไฟนี้ผมมองว่า ผมออกอาวุธได้ดีกว่าคราวที่แล้ว คราวที่แล้วมันใหม่เลย ใหม่แบบแกะกล่องเลย คราวนี้มันผมไปเคาะสนิมไม่เฉย แต่คราวนี้สิ่งที่มันขาดไปคือวิชามากกว่า วิชาประสบการณ์มากกว่า ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่า เหมือนผมเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองใช่ไหม มันจะต้องโดนผมสักครั้งหนึ่งนั่นแหละ
หรือต้องต้องเอาให้ได้
ใช่ ผมจะมาผมคาดจากมันคืน
ครับผมครับพี่แอลฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์นี่เนี่ยแล้วฝากถึงน้องๆที่
ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ตามเชียร์กันมา ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปแล้วกัน เพราะว่าเออคนของผมไม่มีคำว่ายอมแพ้แน่นอน คนอย่างผมไม่มีคำว่ายอม ผมลุยมาทุกสนามแล้ว เรื่องเรื่องเร็วๆผมก็ทำมาเยอะแล้วเรื่องดีๆผมก็ทำมาเยอะแล้ว สนามนี้ผมมาใหม่ ผมจะสัมผัสจากมันให้ได้ นี่คือจากปากผม
เป็นกำลังใจครับ
เพื่อนแอล
แอลมา เนี่ย
อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่เสือดุสิต
แต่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 
ผมบอกว่า
ล้มล้มล้ม
ก่อน หมดยกนี่ พี่แอลนี่ค่อนข้างเป็นต่อนะ
ใช่
หายใจลึกเพื่อนหายใจลึก
พี่เสือรู้ไหมว่าเราเป็นรอง
รู้ครับ เพราะเวลาซ้อมเราน้อยมาก ใช่เพราะงานผมเยอะ
หมดสามยกนี่พี่พี่มั่นใจไหมว่าพี่พี่ชนะการชู
ครั้งนี้ไม่มั่นใจครับ ใช่เพราะว่าผมซ้อมไม่ได้เต็มที่ไง
พี่เสือคิดคิดว่าอาวุธไหนที่ทำให้กรรมการให้เราชนะเนี่ย
แข้งกับเข่าแล้วก็ได้เหลี่ยมเขาเดียวเขาได้หนักเขาได้หมัด หมัดเขาโดนมึนนะมึน หมัดแอลหนักมาก
ความความความยากง่ายไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วยังไงบ้างครับพี่
ไฟนี้ง่ายกว่า
อ๋อ
ไฟที่แล้วยากกว่า ไฟแล้วเขามาครบเครื่องเลย ทั้งเตะขาหน้าเตะเจาะยาง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ทำมีวันนี้แต่นัดต่อไปก็คงไม่มีผมแล้ว
พี่แอลบอกว่าใช่เขาบอกต้องมีสักไฟต์ที่เขาเอาพี่ลงเอาพี่ได้
ผมผมไม่เอาแล้วจริงๆมันไม่ไหวมันเหนื่อยมันท้อทุกอย่างมันโดนสังคมด่าด้วยผมชนะผมก็โดนด่าเดี๋ยวคอยดูได้เลย
ด่าพ่ออะไรพี่
ผมก็ไม่รู้คนเกลียดมีคนรักมีไง บางทีผมก็น้อยใจไงเราแบบผมชอบเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ผมอ่านหมดทุกเมนต์ เราเขาอุตส่าห์พิมพ์ไม้เราอ่านเราต้องตั้งใจอ่านให้เขา พอเราเขาด่าเราเราก็รู้สึกไม่ดีอ่ะแต่ครั้งหน้าเราไม่มีแล้วมันท้อมันหลายๆเรื่องคือจะทำงานก็ไม่มีเวลาทำงาน
ความรู้สึกพี่ที่ได้มาชกรายการนี้กับรายการใหญ่แบบนี้
โหดีใจนะ นักมวยบางอาชีพบางคนไม่ได้ขึ้นมาชกแบบนี้เลย ผมถือว่าบางรายการใหญ่มาก ก็ขอบคุณสื่อทุกๆทุกๆเลยทุกๆช่องด้วย ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากครับ
พี่เสือสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยดิ
ก็เป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม ไปเที่ยวก็ใครแตะแอลก็เหมือนแตะเสือเหมือนเดิม เพื่อนก็คือเพื่อนรักครับ แค่
เฮ้ยแข่งขันเอาคืนเว้ย
เข้ามานี้เข้ามานี้ ไม่สู้แล้ว
แต่ผมยังอยากได้เข็มขัดอยู่อ่ะ
เอาไปเลยกูให้มึง
เฮ้ยไม่ได้ ของนี้มันต้องแบบต้อง มันต้องแย่งชิงกัน
ครับ
แกจะอะไรอะไรผมไม่รู้แต่คือว่าระหว่างแกกับผมขอให้มันเป็นไม้เบื่อไม้เมาแล้วกัน
อ่ะ
เรามาแย่งเข็มขัดกัน
ไป
ได้เพื่อน
อาจจะมีอาจจะมีนะ
มีเลยแหละขึ้นแล้วด้วยพาขึ้นมากเลยโอ้โห โคตรแบบเดือดมาก
ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ไป
อันนี้เอาเอากล้องผมมา
กล้องเครื่องไหน